สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงครับเด้อนะครับเมื่อนี้รีวิวนะครับเป็น Yamaha นะครับผมอิเล็กโทน Yamaha นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับ E3 CC นะครับตระกูล 3ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ลงจังหวะได้นะครับผม เดี๋ยวมาลอง รีวิวครับ ตัวนี้จะส่งไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้คือเป็นจังหวะเร็วนะครับ7 8 9นะครับผู้แทนเซฟไว้นะครับ7 8 9มันจะเป็นจังหวะเร็วนะครับ130นะครับความเร็วอยู่ที่130ทีนี้4 4 5 6ก็จะเป็นปานกลาง4ก็จะเป็นออร์แกนนะครับ5กีตาร์6แซกโซโฟน อันนี้คือจังหวะปานกลางนะครับทีนี้ซาวก็จะเป็น1อันนี้สำหรับผู้ฝึกใหม่ครับ2 3นะครับผมรุ่นนี้จะเซฟได้นะครับทั้งหมด9ปุ่มนะครับ นี่ครูเที่ยงเฮ็ดไปให้แล้วนะครับ1ถึง3ช้า4 5 6ปานกลาง7 8 9เร็วนะครับประชิดไปเอง4นะครับ รุ่นนี้จะลงได้ครั้งละ1จังหวะนะครับผมตัวนี้จะส่งไปที่คุณสมศักดิ์นะครับโกะสูงเนินนะครับอยู่ที่ปราจีนบุรี นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับวิธีการเล่นใส่การใส่ต่างๆนะครับนี่ครูเที่ยงเอาไว้ตรงนี้ละให้แล้วนะครับ นี่จังหวะมีตามนี้เลยนะครับ memory ก็1 2 3ช้าเสียง6ปานกลาง7 8 9เร็วนะครับเสียงก็ตามนี้นะครับวิธีการโหลดก็เอาไว้ให้นี้แล้วนะครับ รุ่นนี้จะเล่นได้ครั้งละ1จังหวะได้ครับเด้อเล่นได้ทีละ1จังหวะหมายถึงว่า โหลดลงมานะครับ ไว้ในเครื่องเยอะ แต่ว่าเวลาดึงออกมาเล่นอยู่137จังหวะไทยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะ หมอลำนะครับ จังหวะนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ปุ่มโซโล่นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม ใส่มือนี้ปุ่มโซโล่นะครับ ปุ่มเปิดคอร์ด อันนี้คือถ้าเขา save ไว้นะครับ memory นี่เขาเลือกมาจาก memory นี่เขาไม่ต้องไปกดนะครับ มันเปิดเกิดมันสิมาเลยนะครับคอร์ดสิมาให้เลยนะครับ โซโล่นะครับ ฟังก์ชัน เมื่อกี้เขาเรียนเป็นจังหวะหมอลำนะครับเขาจะมาโหลดกดฟังก์ชันครับนี่มันอยู่ที่008นะครับ จังหวะพวกนี้จะอยู่ในความจำเครื่องนะครับ เช่นเขาจะโหลดเป็น สามช่าสิครับเขาก็เมื่อใดจังหวะที่เขาที่ต้องการแล้วเขาก็กดโหลดโหลดคือเลข0หนึ่งครั้ง แล้วก็ กด yes นะครับนี่ yes ตัวนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการโหลดมันก็จะขึ้นโหลด loading นะครับตัวนี้ครับ loading อยู่นะครับ เรียบร้อยครับจังหวะสามช่ามันก็จะอยู่ความเร็วที่789เนาะ มาแล้วครับเห็นไหมเปลี่ยนจังหวะแล้วนะครับ เมื่อกี้หมอลำเป็นสามช่าแล้ว เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง นะครับ789นะครับ ความเร็วเท่ากัน บ่ต้องมันจะบ่กระโดดนะครับจังหวะจะบ่กระโดดไปกระโดดมานะครับ เปลี่ยนเสียง เวลาเขาสิโหลดเขาต้องกด memory ให้มันขึ้นโหลด no กันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือจังหวะสามช่าครับเขาโหลดจังหวะอื่นเขาก็กดคือเก่า นี่ครับ ถ้ามันอยู่ที่เดิมมันก็จะอยู่ขึ้นมา มันก็จะอยู่ตรงฟังก์ชันที่ 8 นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่ฟังก์ชันตรงข้างล่างนี่ครับ เช่นจะเปลี่ยนเป็นจังหวะ โบเลโรแล้วกันนะครับโบเลโรเขาก็โหลดคือเก่าครับ โบเลโรเขาที่ใส่แถวบนนะครับ1 2 3นะครับ การโหลดกะบ่ได้ถือว่าโดนนะครับสำหรับเหมาะสำหรับเล่นในบ้านนะครับ ในห้องที่แบบ ไม่ได้ไปออกงานนะครับ เพราะว่าถ้าไปออกงานเนี่ย มันสิมีปัญหาเรื่องของการโหลดจังหวะเปลี่ยนจังหวะบ่ทันครับ นี่มาแล้วครับเห็นบ่ครับ คุณยังใส่หนึ่งใส่แถวบนนะครับ1 2 3เปลี่ยนเสียงครับ อันที่สอง เปลี่ยนเสียง3 เวลากดก็จะกดโซโล่2เทือมันจะกลับมา A เอานะครับ รุ่นที่เป็นตระกูล E เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นโซโล่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มโซโล่ก็จะเป็น A กับ B สลับ สังเกตเขากดนะครับเป็น main A main B กดอีกทีนึงเป็น main A นะครับ สมมติว่าเขาเล่นอยู่ main A เนี่ยเขาอยากโซโล่กลับมา main A เขาต้องกด2เทือมันจะไป B แล้วกลับมาค่อยจะกลับมา A นะครับ จะใช้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ปุ่มช้าเร็วนะครับ ปรับความช้าเร็วเลย แต่ถ้าจะบันทึกนะครับให้มี ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเก้าปุ่มนี่เขาก็ต้องกด memory ค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่เราจะเซฟนะครับ มันก็จะถามว่าoverwrite ก็คือกดทับบอ เขาก็ยังกดตอบ yes นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับว่ามียัง หลายนะครับผมไม่ได้ใช้งานซับซ้อนนะครับตัวเขาจะเลือกเสียงที่แตกต่าง ไปจากเสียงที่ครูเที่ยงแต่งนะครับเขาก็มากดตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้นะครับเขาก็จังเลือกนะครับตามนี้นะครับ เสียงที่อยู่ตามนี้ เสียงกลุ่ม string ก็จะอยู่045 R 054กดไป นี่เห็นไหมครับหรือเขาสิเลือกเป็น กลุ่มของ ทรัมเป็ตนะครับก็จะอยู่080นี่เห็นไหมครับมัน อันนี้คือการเลือกแบบ เลือกแบบธรรมดา คือเลือกแบบว่าบ่ต้องเอามาเซฟไว้ในปุ่มทั้งเก้าปุ่มนี่เขาก็ใช้วิธีการกดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น 094 ฟลุต เนี่ยเขาเล่นได้ นี่เห็นไหมครับเขาก็เปลี่ยนจะมาเสียง string เขาก็05054นี่ครับอันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับหรือเขาสิเปลี่ยนเป็นจังหวะภูไทยนะครับ กดฟังก์ชันนี่กดเทื่อเดียวมันขึ้นมา 08ถ้าเขาบ่มีการเปลี่ยนแปลงครับมันขึ้นมาหมองเก่า ภูไทยเนี่ยเมื่อเจอจังหวะภูไทยแล้วคุณก็จะกดโหลด วิธีกดโหลดเลข0นี่แหละครับแล้วก็ yes นะครับ ภูไทยคุณใส่เป็นแถวที่ 2 4 5 6 ความเร็วมันจะปานกลางนะครับจังหวะภูไทยกะ บ่ได้เร็วบ่ได้ช้านะครับจะอยู่ประมาณ 100 หรือ 90 แล้วแต่เฮามักนะครับ คุณยังจะโหลดมาจากที่หา บอกครับมันจะขึ้นมาพอดีเลยนะครับ สี่ หก นะครับประมาณนี้นะครับผมโดยประมาณนะครับเด้อนะครับถ้าที่ฝึกเล่นแรกๆคุณยังอาจจะแนะนำเป็นจังหวะหมอลำนะครับเขาฝึกเล่นเป็นจังหวะหมอลำเขาก็มาโหลดเดี๋ยวก็จะโหลดจังหวะหมอลำมาให้ครับ กดฟังก์ชันครับแล้วก็มาเลือกนะครับเมื่อกี้คุณยังเลือกเป็นจังหวะ หมอลำนะครับหมอลำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเขาก็เลือกหมอลำนี่มีหลายหมอลำนะครับ หมอลำ1หมอลำ2หรือว่าจะเป็นโมลาพาซิ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณจังหวะจากอาจารย์อันนะครับผมอาจารย์อันเมืองเลยนะครับเพิ่นเฮ็ดจังหวะไว้ให้นะครับผม เขาก็เล่นล่องเล่นครับโหลดถ้าเล่นจังหวะหมอลำก็ซีก็ลองมือครับ นี่บ่ต้องเลี้ยวลายประมาณนี้ครับ สี่หาหกครับ หก นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับเขาก็ฝึกเล่นได้นะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ